นะครับทั้งหมดถอดหมวก ถวายความเคารพพระบรมรูป ถวายความเคารพพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทั้งหมดตรง
มอบนโยบายวันนี้ในการลงพื้นที่ของทางด้านของพัฒนาหน่วยปราบปรามยาเสพติดในส่วนของภาคหกและภาคห้าตอนนี้เองเรามีแนวนโยบายในการป้องกันปราบปรามเช่นไรครับ
วันนี้ไม่ไม่ได้ถือมามอบนโยบายนะก็ถือมาให้กำลังใจ เพราะว่าทางหน่วยเนี่ย ทางรัฐบาลต้องขอบคุณ เพราะว่าในผลงานในรอบปีที่ผ่านมา นปยสเรียกสั้นๆสามห้าเนี่ย ได้ ทำให้เห็นว่าช่วย สังคมไทยเยอะช่วยประเทศเยอะ ในการสกัดกั้นเรื่องยาซึ่งเราต้องยอมรับว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ยากมาก เนื่องจากว่า ถ้าในประเทศเนี่ยอยู่ในอำนาจเรานะเราทำได้หมด แต่นี่เนื่องจากว่าเราก็พบว่าจากข้อมูลเรื่องยาเสพติดเนี่ย มันไม่ได้ผลิตในประเทศ แล้วมาจากประเทศเพื่อนบ้านแล้วประเทศเพื่อนบ้านเองเนี่ย เขาก็มีความขัดแย้งกันสูง พันธุ์ต่างๆหรือหน่วยต่างๆเนี่ย ก็ ไม่สามารถเป็นเอกภาพก็ ยัง มีการผลิตยาเพราะตัวตัวยาที่มาในประเทศไทยอะนะ วันนี้ก็จริงๆมาให้กำลังใจแล้วก็ สิ่งที่สำคัญ ก็คือเรา เมื่อเราทางมาตรการป้องกันว่าเขายังขาดเหลืออะไร เราจะต้องสนับสนุนเพราะ เราจะทำไงถ้าเราเริ่มต้นแหล่งผลิตและการนำเข้าไม่ได้เนี่ย จะช่วยคนไทยได้เยอะนะเพราะยาที่ล็อตเข้าไปแม้แต่ข้างในเราจับได้แต่ว่าไอ้ส่วนที่จับไม่ได้เนี่ย มันก็จะไปไปไปทำร้ายคนไทยโดยเฉพาะยาบ้า ส่วนยาอื่นๆก็ ตอนนี้ก็เลย เรื่องสาร ยาที่เกิดจากการสงเคราะห์เหมือนยาบ้าเนี่ย ปริมาณมันมากขึ้นนะกั้นมันก็จะยากขึ้นเพราะตอนนี้ยกระดับเป็นการค้าทางออนไลน์เพราะถ้าการค้าตามปกติเนี่ย คนจะถูกจับ เขาก็เปลี่ยนเป็นทางค้าทางออนไลน์มากขึ้น ซึ่งเดี๋ยววันนี้ก็มา มามาให้กำลังใจแล้วก็จะทำไงจะ มาตรการสกัดกั้นว่ายังขาดเหลืออะไรจะทำในสิ่งนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่ เป็นสิ่งที่ทำให้เห็น ก็คือว่าวันนี้แม้แต่ยาเสพติดจะเข้าทางภาคเหนือ เขาเรียกว่าถ้าภาคก็คือ ภาคห้า กับภาคหกนะมากก็ตาม แต่พอไปดูตัวเลขเนี่ย คน ติด ผู้เสพผู้ใช้ กับคนที่กระทำความผิดเรื่องยาเสพติด ในภาคเหนือเนี่ย น้อย น้อยกว่าภาคอีสานเนี่ยครึ่งหนึ่ง นะภาคเนี่ยประมาณ สิบแปด ล้านคน ภาคอีสาน สิบเจ็ด ล้านคนเนี่ย ตัวเลขคนที่อยู่ในเรือนจำในข้อหายาเสพติด กับที่คุมประพฤติเนี่ย น้อยกว่ากันครึ่งหนึ่ง สิ่งหนึ่งที่เราพบให้เห็นว่าก็คือทาง ภาคนี้ เรามีชุมชนเข้มแข็ง เพราะมีการใช้ มีมีการไปแก้ปัญหาป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในชุมชน โดยปปส หน่วยงานและมหาวิทยาลัยทำมา ยี่สิบ กว่าปี เลยทำให้ สังคมเนี่ยมีการป้องกัน ทั้งที่ถ้าปริมาณยาเยอะขนาดนี้ คนเยอะขนาดนี้ ทางภาคเหนือน่าจะต้อง ติดยามากกว่า พบเห็นก็ เราอาจจะต้องพยายามหาวิธีป้องกัน มากกว่านี้ แล้วก็ ส่วนใหญ่ที่มานี้ก็มาขอมาขอบคุณ และมาให้กำลังใจที่สกัดกั้นยา และก็อยากอยากเดี๋ยวจะลองคุยว่ามี อะไรที่ทางรัฐบาลช่วยได้ก็จะช่วยเหลือนะครับ
ประชุมติดตามผลการดำเนินงานของสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือครับ โดยกับผมพันเอกรัชพลสังคประชุมครับ ก่อนที่จะเข้าสู่วันที่หนึ่งผมผบวยสสามห้าได้กรุณากล่าวต้อนรับ
การหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งกรุณาเดินทางมาตรวจเยี่ยมติดตามการดำเนินงานของนบยนบยสสามสิบห้าในวันนี้และขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับแห่งประมวลกฎหมายยาเสพติดออกปราบปรามป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดใน ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พื้นที่รับผิดชอบรวมหกงานร่วมที่ร่วมกันบูรณาการ ห้าร้อยหกสิบแปด นี้ กรมกิจการชายแดนทหารกองชนะยาเสพติดในระดับภูมิภาคอีกด้วยอยู่ใกล้พื้นที่ผลิตหลักในประเทศเพื่อนบ้าน ที่เกี่ยวข้องจะดำรงความมุ่งมั่นและร่วมแรงร่วมใจกันสกัดกั้นปราบปรามป้องกันและแก้หลังจากจบการบรรยายนบยสสามสิบห้าขอรับข้อแนะนำหรือข้อเสนอแนะ
แล้วก็เลขาปปส ท่าน ผู้ช่วย รัฐมนตรี หน่วยงาน ปยสสามห้าทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็ในที่สัมภาษณ์สื่อจริงๆก็อยากมาให้กำลังใจขอขอบคุณ แทนรัฐบาลของชาติที่แท้จริงเนี่ย ก็คือ มีคนในลายศักยภาพ ของคน ซึ่งถือว่าเป็นใจสำคัญยิ่ง ไม่ว่าเราจะพัฒนาไปใช้ยาเสพติดไปเสพยาเป็น ในโลกอำนาจของประเทศตาอะไรเขาก็ไม่รับ ไม่ว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นถึง รุนแรงอาจจะทำร้ายได้
ก่อน งับกันผิดกันถูกโดนการด่าอยู่นั่น
เดี๋ยวก็ไปชี้แจง มันมีเหตุไม่ใช่จู่ๆเจ้าที่จู่ๆก็จะมายึดอะไรมาเลย มันมันมีเหตุ
ศาลจังหวัดฝางมาครับคนที่คแปดสี่ครับสองห้าหกเจ็ดครับ ค้นเพื่อหาพยานหลักฐานออก
มึงตึงตึงดิ เบื้องหลังคือทะเลาะกันอยู่
ตีกันนะ
กลางด้วย
ประตูหน่อยประตูหน่อย ประตูหน่อยจับหมาไว้ก่อนจับหมาไว้ก่อน เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟออกมาครับเปิดไฟแล้วออกมา
โอเคครับ มีมีใครอยู่ไหมพี่อยู่บ้านมีช่วยกันที่มีใครอยู่ไหม
มีใครอยู่บ้างใครอยู่บ้าง มีใครอยู่บ้าง ใครไหน